สะท้อนหน้าจอแท็บเล็ตมือถือของเราขึ้นจอใหญ่แบบไร้สายได้ง่ายๆ แค่มีเจ้าตัว Anycast ตัวเล็กๆตัวเนี้ยตัวเดียวจบเลยครับ ไม่ว่าจะสะท้อนขึ้นจอคอม จอทีวี หรือว่าจอใหญ่ๆอย่างจอโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับยังได้เลย ขอแค่อุปกรณ์นั้นนะครับมีช่อง
Wow.
เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เสียบใช้ได้หมดครับ แล้วก็ใช้งานได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ delay น้อยมาก คือพอมันไม่มีสายแล้วนะครับ ความสะดวกสบายเนี่ยก็มาเยือนเลยครับทุกคน ถ้าใครใช้สำหรับงานสอนงาน present เนี่ยคือสะดวกมากครับ อยากจะเดินไปมุมไหนของห้องก็ได้ ไม่ต้องลากสายให้วุ่นวายเลย เนี่ยอย่างไกลครับจากหลังบ้านถึงหน้าบ้านเนี่ยสัญญาณยังดีอยู่เลยครับทุกคน วิธีใช้คร่าวๆนะครับก็แค่เอาเจ้าตัว Anycast ตัวนี้ไปเสียบเข้ากับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ของจอต่างๆนะครับแล้วก็เสียบต่อไฟเลี้ยงให้มันตั้งค่าอีกนิดหน่อยในครั้งแรกที่ใช้ตั้งแค่ครั้งเดียวนะครับทุกคนก็สามารถที่จะใช้งานได้ตลอดเลย ที่สำคัญคือราคาไม่ได้แพงเลยครับใช้งานได้คุ้มค่าตัวมาก ส่วนขั้นตอนในการติดตั้งใช้งานโดยละเอียดนะครับก็เริ่มต้นจากเสียบเจ้าตัว Anycast ตัวนี้นะครับเข้าไปที่ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับทุกคนเสียบต่อไฟเลี้ยงให้มันโดยเสียบกับช่อง ยู เอส บี นะครับจอใครมีช่อง ยู เอส บี มาให้แล้วก็เสียบได้เลย จอใครไม่มีก็สามารถเสียบกับอะแดปเตอร์หรือว่า power bank ได้ มันก็จะขึ้นเป็นจอสีส้มมาให้แบบนี้ครับทุกคนมีบอกรายละเอียดขั้นตอนการติดตั้งสำหรับระบบปฏิบัติการต่างๆ ทีนี้อันดับแรกนะครับเราต้องต่อแท็บเล็ตของเราอ่ะกับ Wi-Fi ของเจ้า Anycast ก่อนนะครับโดยใช้ password ที่เขาให้มาที่หน้าจอนะครับคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็มาปัดหน้าจอ iPad เราลงมาครับสำหรับ iOS เนี่ยจะเห็นไอคอนรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันแบบนี้นะครับส่วนสำหรับ Android เนี่ยก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันแบบนี้นะครับแล้วก็กดมันเข้าไปเลยครับแล้วก็จะเจอเจ้า Anycast อยู่กดมันเข้าไปเลย จอแท็บเล็ตเราอ่ะก็จะสะท้อนขึ้นจอใหญ่ทันทีใช้งานกันได้แล้วครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมันยังใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่า iPad ของเราเนี่ยมันย้ายจาก Wi-Fi ของบ้านเรานะครับไปต่อเข้ากับ Wi-Fi ของ Anycast แล้วเราก็ต้องมาทำการเชื่อมต่อเจ้า Anycast ตัวนี้นะครับกับ Wi-Fi บ้านเราก่อน ปัดหน้าจอของเราลงก่อนครับแล้วก็กดที่ไอคอน Screen Mirroring ออกก่อน เพื่อให้จอใหญ่มันกลับมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมก่อนนะครับเราก็จะเห็น ไอ พี หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด สี่ เก้า จุด หนึ่ง นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Safari นะครับเอาตัวเลขชุดนี้ไปกรอกที่ช่องค้นหาครับมันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับทุกคนกดตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้นะครับแล้วก็กด ดับเบิลยู แลน แป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้น Wi-Fi ของบ้านเรามาให้ ก็กดเชื่อมต่อมันเข้าไปเลยครับแล้วก็ใส่ password ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทุกขั้นตอนครับสามารถที่จะสะท้อนหน้าจอเราขึ้นจอใหญ่พร้อมทั้งสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ใช้ดีครับราคาไม่แพงด้วย